กลุ่มนักรบต่างๆครับที่เคยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน กลุ่มนี้ก็ไม่อาจที่จะอยู่นิ่งเฉยได้ครับ เมื่อลูกพี่อย่างอิหร่านนั้น กำลังเป็นผู้นำทีมครับ ที่จะเข้าสู่สงครามกับอิสราเอล กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยก็ต้องเข้าร่วมสงครามอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็ในเรื่องนี้ครับ อิสราเอลนั้นมีการประกาศกร้าวเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ ที่เขาบอกว่าเขาไม่สนใจครับ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกรุมก็ตามแต่ แต่พวกเขาก็มีความพร้อมที่จะรับมือภัยคุกคามที่มาจากทุกทิศทาง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็มาดูกันต่อครับในประเด็นข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลาง ก็ยังเกี่ยวข้องกับ ในกรณีที่อิสราเอลนั้น ส่งเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35I ติดตั้งขีปนาวุธ 6 ลูก แล้วก็ไปทำการบอมพื้นที่สถานกงสุลอิหร่านประจำกรุงดามัสกัส ก็เลยสร้างความโกรธเคืองให้แก่อิหร่าน โดยเฉพาะผู้นำระดับสูงของอิหร่านได้มีการไล่เลียงกันมาแล้วครับ ตั้งแต่ผู้นำจิตวิญญาณของอิหร่านก็คืออายาตุลลอฮ์อาลีคามานีอี ก็ถือว่าเป็นผู้นำสูงสุด ได้มีการออกมากล่าวและให้คำมั่นสัญญาว่าจะต้องลงโทษอิสราเอล หลังจากที่อิสราเอลนั้นมีการเปิดฉากโจมตีทางอากาศ กลางกรุงดามัสกัสในประเทศซีเรีย ก็เลยส่งผลทำให้นายพลระดับสูงของกองกำลัง IRGC 2 รายจะต้องดับไป รวมถึงเจ้าหน้าที่ของกองกำลัง IRGC หรือว่ากองทัพคุดนั้นต้องดับไปถึง 7 รายด้วยกัน คำกล่าวของผู้นำสูงสุดอิหร่านได้มีการกล่าวครั้งล่าสุด แล้วก็เป็นการประกาศความเคลื่อนไหวว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องไปทำการตบหน้าฉากใหญ่ให้แก่อิสราเอลอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าผู้นำสูงสุดของอิหร่านคาเมนีอีนั้นไม่ได้มีการระบุเรื่องของรายละเอียดว่าจะมีการเข้ามาตอบโต้อิสราเอลอย่างไร เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว หลังจากที่เหตุการณ์แบบนี้นะฮะมันก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยที่สหรัฐอเมริกานั้น ได้มีการมาจัดการผู้นำกองกำลังคุด พลเอกกาเซม โซเลมานีนะครับในช่วงเดือนมกราคมของปี 2563 ในช่วงเวลานั้นครับอิหร่านเนี่ยได้ทำการตอบโต้สหรัฐ ด้วยการยิงขีปนาวุธเนี่ยนะครับเป็นแบบทิ้งตัว โจมตีฐานทัพสหรัฐประจำการอยู่ในอิรักนะครับ2แห่ง จนทำให้ฐานสหรัฐในช่วงเวลานั้นครับต้องได้รับผลกระทบต่อการโจมตีดังกล่าวประมาณ 100 นาย แต่ว่าก่อนการโจมตีครั้งนั้นนะครับ อิหร่านนั้นได้มีการประกาศล่วงหน้าเลยว่าพวกเขาจะทำการโจมตีฐานทัพสหรัฐ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ฐานสหรัฐนะครับสามารถที่จะไปทำการหลบยังบังเกอร์ใต้ดินนะครับ แต่กระนั้นเองครับฐานเหล่านี้ก็ยังคงได้รับผลกระทบในแง่ของทางสมองครับ แต่อิหร่านก็บอกว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นเขาจะโจมตีเที่ยวเดียวและจบครับ หากว่าสหรัฐมีการตอบโต้กลับ เขาก็จะเริ่มทำสงครามกับสหรัฐในเขตของตะวันออกกลาง แต่ก็โชคดีที่ว่า สหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้ดำเนินการที่จะทำการตอบโต้กลับ แต่กรณีอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนกับอิสราเอลอย่างแน่นอนนะครับ คืออิหร่านเนี่ยเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่าหากมีการไปโจมตีอิสราเอลอย่างตรง ต่อแผ่นดินแม่ของอิสราเอล อิสราเอลคงจะไม่อยู่นิ่งเฉยเหมือนกับอเมริกานะครับ อิสราเอลเนี่ยเขาไม่ได้มองว่า เวลาที่เขาไปทำการบอมเรื่องของสถานกงสุลในซีเรีย คือเขามองว่าเหตุผลที่ไปบอมนั้นก็เพราะว่า สถานกงสุลตรงนี้นะครับ มันกำลังมีการประชุมลับๆ มีการสั่งการไปยังกลุ่มนักรบสาขา กลุ่มนักรบสาขาเหล่านี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวครับ ก่อเหตุมาโจมตีอิสราเอล อิสราเอลก็เลยต้องมีการชิงลงมือไปก่อน เขามองในลักษณะเช่นนี้ เขามองว่านี่คือภัยคุกคาม ยิ่งอิหร่านมีการเข้ามาตอบโต้หนักต่ออิสราเอล ต่อแผ่นดินแม่ของเขา สิ่งที่มันตามมาอย่างที่ผมกล่าวว่าอิสราเอลนั้นจะไม่อยู่นิ่งเฉยนะครับ พวกเขาก็จะต้องทำการส่งเครื่องบินขับไล่ครับ เข้าไปบอมยังพื้นที่ของอิหร่านเช่นเดียวกัน เหมือนกับที่อิหร่านนั้นมีการส่งขีปนาวุธทิ้งตัวนะครับ มาโจมตีแผ่นดินแม่ของอิสราเอล อิสราเอลก็จะมีการส่งเครื่องบินขับไล่ไปบอมพื้นที่แผ่นดินแม่ของอิหร่าน เพื่อเป็นการตอบโต้ หากว่าเรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นั่นคือชนวนของสงครามครั้งใหญ่อย่างแน่นอน มันจะทำให้ตะวันออกกลางนั้นลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนครับ กลุ่มนักรบต่างๆครับที่เคยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน กลุ่มนี้ก็ไม่อาจที่จะอยู่นิ่งเฉยได้ครับ เมื่อลูกพี่อย่างอิหร่านนั้น กำลังเป็นผู้นำทีมครับ ที่จะเข้าสู่สงครามกับอิสราเอล กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยก็ต้องเข้าร่วมสงครามอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็ในเรื่องนี้ครับ อิสราเอลนั้นมีการประกาศก้าวเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ ที่เขาบอกว่าเขาไม่สนใจครับ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกรุมก็ตามแต่ แต่พวกเขาก็มีความพร้อมที่จะรับมือภัยคุกคามที่มาจากทุกทิศทาง ไม่ว่าจะมาจากทางทิศเหนือก็คือกลุ่มฮิซบัลเลาะห์ หรือไม่ว่าจะมาจากทิศตะวันออกก็คือกลุ่มนักรบที่ประจำการอยู่ในอิรัก หรือการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่มาจากอิหร่าน และก็กลุ่มนักรบฮูตีทางใต้ครับ ก็จะสามารถทำการยิงขีปนาวุธข้ามมาได้ครับ อิสราเอลมีการประกาศแล้วว่าเขาไม่กลัว เขาพร้อมที่จะใช้เครื่องบินทุกทิศทาง สามารถไปโจมตีเป้าหมายเหล่านี้ได้